ถ้าสำหรับตัวผมนะมันเหมือนแบบ จิตใจเราอะมันเหมือนแบบว่า มันเป็นเหมือนกระจกอะเหมือนเวลาที่เราส่องกระจกอะ มันมีความเป็นรูปทรงมีเหลี่ยมมีอะไรแล้วพอมันแตกออกอย่างเงี้ยมันเหมือนจิตใจเราที่แตกสลายอะ แตกสลายแล้วมันมีความเศร้าอยู่ในนั้น
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่หอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพมหานครค่ะ และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินภาพวาดแนว Cubism คุณพะหัสย์ ทองติงค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยทำความรู้จักกับท่านกันเลยค่ะตามมา ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับศิลปินแนวคิวบิสพี่พะหัสย์ ทองติงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้หนูอยากทราบที่มาก่อนค่ะว่าพี่ทอมเนี่ยเริ่มชอบศิลปะตั้งแต่ตอนไหน
ชอบตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับตั้งแต่แบบว่าจำความได้ก็ ชอบวาดรูปชอบขีดขีดเขียนเขียนอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขียนใส่ พื้นดินบ้าง เขียนใส่ ตามต้นไม้ ตาม เศษกระดาษตามอะไรเงี้ยครับหยิบวัสดุอะไรได้ก็เอามาขีดขีดเขียนเขียนเล่นไปเลยฮะ เมื่อก่อนก็จะวาดรูปพวกการ์ตูนอะไรเงี้ยเราชอบดูพวกการ์ตูนชอบ
อืม
ตัวละครตัวไหนเราก็จะวาดออกมา ครับแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็จะวาดรูปให้เพื่อนๆดูอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
บางทีได้รับคำชมมาเงี้ยก็มีความรู้สึกว่า ดีใจอะไรเงี้ย
ก็เหมือนกับว่าพอได้รับคำชมแล้วรู้สึกว่ามันอยากไปต่ออย่างนี้เหรอ
อะไรยังไงนะครับ
เหมือนแบบว่าพอได้รับคำชมแล้วเนี่ยเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกแบบอยากที่จะวาดต่ออย่างนี้
ใช่ครับตอนเด็กๆนี้อารมณ์ประมาณนั้นแบบ
อ๋อ
เหมือนแบบได้รับกำลังใจประมาณนะฮะ พอ สิ่งที่เราชอบอย่างเงี้ยพอเราทำอย่างเงี้ยพอคนอื่นเห็นอย่างเงี้ย คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่ามีความชอบมีความสุขไปกับเราเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจว่า
อืม อ่า
เราได้ทำสิ่งที่ คนอื่นก็ชอบเหมือนเราด้วยอะไรเงี้ยฮะ
แล้วอันนี้พี่มีไปเรียนศิลปะเพิ่มไหมคะแบบไปเรียนที่ไหนมาบ้าง
จริงๆตอนผมเรียนประถมก็เรียนเหมือนเด็กๆทั่วไปแหละครับก็เรียนแบบโรงเรียนตามต่างจังหวัดเรียนประถมมัธยมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ จริงๆอ่ะผมเรียนจบ ไม่ได้เรียนศิลปะนะครับตอนพอปวชเนี่ยผมไปเรียน พาณิชย์เรียนพาณิชย์แล้วก็จบบัญชี แต่ตอนที่เรียนเนี้ยก็ ชอบวาดรูปก็เวลาแบบว่างๆผมก็จะวาดรูปช่วงเลิกโรงเรียนเงี้ย
อ่า
ช่วงเวลาว่างเงี้ยผมก็จะวาดรูปตลอด แล้วผมก็ ไปเรียนศิลปกรรมช่วงป.ตรีพอจบมาก็ มาศึกษาเพิ่มเติมตาม คนที่แบบว่ามีความรู้เรื่องศิลปะแล้วก็ไป ศึกษากับเหล่าซือที่เป็นคนจีนอย่างเงี้ยแบบเป็น เขียนพู่กันจีนเขียนภาพจีนอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือใครแนะนำอะไรมาผมก็เรียนรู้หมดเลยช่วงนั้น คนที่แบบว่า
อืม
ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะเงี้ยผมก็ จำเอามาแล้วก็มาเก็บเป็นความรู้
อืม ก็ feel เดียวกับครูพักรักจำเลยอันนี้
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
แล้วหลังเรียนจบแล้วนี่พี่ท็อปไปทำงานอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะบ้างไหมคะ
ช่วงที่ผมเรียนจบนี่ผมทำงานเกี่ยวกับการออกแบบมากกว่าแล้วก็ ไปทำงานในบริษัทแล้วก็เคยเป็นครูสอนศิลปะเด็กอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันแต่ก็เวลาสั้นๆแล้วก็
ว้าว
ทำงานออกแบบนี้ หลายบริษัทอยู่เหมือนกัน ก็เป็นการ ใช้ คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับเป็นเหมือนเป็นดีไซเนอร์อะไรเงี้ยออกแบบ
อืม
อยู่ประมาณ10 ปีเหมือนกัน
โอ้
แต่ช่วงที่ทำงานประจำเนี้ยเวลาแบบ เลิกงานอะไรเงี้ยเวลาว่างผมก็จะ วาดรูปหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมอยู่ตลอด
อืม
จน พอเราทำงานประจำจนอิ่มตัวเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันพอแล้วชีวิตเนี้ยมัน คือทำงานแบบว่าให้คนอื่นมาเยอะแล้วขอแบบทำตามใจตัวเองบ้างขอทำตามความฝันตัวเองบ้าง ทำตาม สิ่งที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขนะครับ ก็เลยลาออกจากบริษัท ตอนที่ผมทำงานบริษัทเงินเดือนผมหลายหมื่นเหมือนกันนะตอนนั้นตัดสินใจลาออกมา ทางครอบครัวก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่า ลาออกมาแล้วมาทำงานส่วนตัวเงี้ยมันไม่รู้จะหารายได้ยังไงครับ แต่ว่าก็ด้วยอาศัยความหัวกบฏของเราความดื้อรั้นของเราเราก็ อยากทำสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยครับอยากลองดูบ้าง แล้วอย่างการวาดรูปอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบมันเป็นความรักความใฝ่ฝันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
ก็ แบบว่าอย่างน้อยก็ขอให้ได้ทำตามใจตัวเองสักรอบหนึ่งก็ยังดีอะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็ประมาณนั้น
อันนี้ที่เราอยู่กันก็คือเป็นงานนิทรรศการของพี่เลยอันนี้มีที่มายังไง
ใช่ครับ อันนี้ชื่อนิทรรศการว่า The Hidden นะครับก็คือวาระซ่อนเร้น คือก่อนหน้านี้ ผมก็ทำงานศิลปะมาตลอดแหละมันมีช่วงหนึ่งที่ผมป่วยเป็นโรคซึมเศร้าช่วงเมื่อปีที่แล้วผมก็เลยหยุดทำงานศิลปะคือไปพบจิตแพทย์แล้วก็
อืม
คือช่วงนั้นนะผมทำงานศิลปะไม่ได้เลยเพราะว่าผมต้อง กินยาแต่พอกินยามันก็จะกดอารมณ์ทำให้เราแบบว่า ไม่มีความรู้สึกอยากทำงานทำให้แบบ ง่วงนอนตลอดเวลาเพลียอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
นั่นแหละผมก็เลย หยุดกินยาแล้วก็เพื่อมาทำงานชุดเนี้ย ชุดนี้มันก็เป็นเรื่องของสังคมผู้คนอย่างเงี้ย บางทีคนที่เราเห็นแบบว่า บุคคลทั่วไปเงี้ย บางที มันอาจจะมีอะไรแอบแฝงหรือซ่อนเร้นอยู่ในใจฮะ
อืม
เพราะแต่ละคนอ่ะมันก็มีความรู้สึกมีความ เก็บกดอยู่ในใจ ผมก็พยายามแบบศึกษาวิถีชีวิตคนสังคมอะไรเงี้ยเพื่อ เอามา บอกในผลงานจิตรกรรม
อืม
เป็นการถ่ายทอดความรู้สึก ความนึกคิด วิถีชีวิตผู้คนอะไรเงี้ยครับ คือผลงานชุดนี้มันก็จะมีทั้ง ความ dark ความเศร้าความหวังความสุนทรียภาพอะไรพวกนี้ครับ
มันก็เหมือนว่ามีอะไรแอบแฝงซ่อนอยู่ในภาพก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อด้วย
ใช่ครับใช่ ครับมันมีความหม่นบางทีก็มีความกดดันอะไรฮะ ก็คืออยากให้ผู้ที่มารับชมผลงานนะครับ ให้เขาจินตนาการแล้วก็ตีความหมาย ในการมองในการชมภาพ
อืม
ว่าเขาเห็นอะไรจากภาพบ้างอะไรเงี้ย ภาพได้บอกอะไรกับเขาบ้าง
อืมแล้วเห็นว่างานแนวนี้นี่เขาเรียกว่า เป็นงานแนว Cubism นี่คือใช้ เลขาคณิตมาทำอันนี้หนูไม่ค่อยเห็นเลยพี่ทำไมถึงเลือกใช้แนวนี้มา
ใช่
เผยแพร่อะ
อืม แนว Cubist ใช่ไหมฮะ
ทำไมถึงทำ ค่ะ
ปกติผมทำงานแนว Express งานชุดนี้มันก็จะมีกลิ่นอายของ Cubist เข้ามาผสมบ้าง แต่มันก็ไม่ใช่แบบ Cubist 100%
อ่า
เพราะว่าผมอยากให้ว่าให้ทุกคนมองออกถ้าเป็น Cubist 100% มันจะดูยาก
อ๋อใช่ใช่
อ่า ก็ งานผมเป็นคนชื่นชอบผลงานในยุค modern art เพราะว่า ยุคนั้นเป็นยุคที่แบบว่าเฟื่องฟูในเรื่องผลงานศิลปะที่สุดแล้วในเรื่องการ ผลงานจิตรกรรมอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ของสากล ก็ ผลงานแนว Cubism มันเป็น ถ้าสำหรับตัวผมนะมันเหมือนแบบ จิตใจเรามันเหมือนแบบว่า มันเป็นเหมือนกระจกอะเหมือนเวลาที่เราส่องกระจก มันมีความเป็นรูปทรงมีเหลี่ยมมีอะไรแล้วพอมันแตกออกอย่างเงี้ยมันเหมือนจิตใจเราที่แตกสลายอะ แตกสลายแล้วมันมีความเศร้าอยู่ในนั้น แล้วมันก่อตัวขึ้นมาใหม่สามารถประกอบขึ้นมาใหม่เป็นรูปทรงรูปร่างนะ มันก็จะมีความดิบความแข็งอยู่ในนั้นอะ แล้ว เวลาเราเอามาทำงานเกี่ยวกับสะท้อนสังคมอย่างเงี้ยมันผมว่า มันเหมาะดี
แล้วอันนี้พี่มีแนวทางในการเลือกใช้สีไหมคะเพราะว่า เห็นสีข้างหลังข้างหน้านี่คือออกแนวหม่นหมดเลย
ใช่ครับคือผมตั้งใจอยากให้มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่า งานชุดนี้ อยากให้แบบสีมันคุมโทนประมาณนี้ครับออกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินแบบ
อืม
มนๆอย่างเงี้ยครับแบบมีความ dark แต่ก็สอดแทรกแบบแสงสว่างไว้เป็นสีเหลือง
สี
เป็นแสงที่แบบใช่
อืม
เปล่งแสงออกมามันเหมือนความหวังนะครับ
อ่า
เหมือนแสงแดดของเช้าวันใหม่เงี้ย แล้วก็
แล้ว อันนี้พวกงานพวกนี้นี่พี่มีแรงบันดาลใจไหม
แรงบันดาลใจมีครับมีทุกวันเลยแรงบันดาลใจ
ว้าว
เวลาเรา ตื่นขึ้นหรือว่าเรานอนอยู่อย่างเงี้ยผมก็จะนึกตลอดเลยผมก็จะนึก
ค่ะ
ถึงเรื่องว่า เราจะวาดรูปอะไรดีแต่ละวันอะไรเงี้ยฮะ ก็ มองผู้คนนะฮะมองชีวิตผู้คน บางคนเขาก็ เดือดร้อนอะไรเงี้ยบางคนเขาก็สู้ชีวิต เราก็เก็บมาเป็นข้อมูล แล้วก็ ศึกษาหลายๆอย่าง เป็น
อืม
เหมือนเป็นประสบการณ์ รวมไว้แล้วเราก็ มาถ่ายทอดลงผลงานทั้งหมดนี้ก็ เป็นการเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนอิมโพไวส์ไม่มีสเก็ตแล้วก็วาดลงบนเฟรมเลย คือ
อืม
นึกอยากวาดรูปอะไรก็วาดลงไปเลย
แล้วอันนี้รูปทั้งหมดนี้พี่ใช้เวลาเตรียมนานไหมคะแบบกว่าจะมาแสดงงานนี้ได้
ประมาณ2 เดือนฮะ ก็คือผมวาดรูปผมวาดทุกวันเลย
แต่ว่า
วาดตั้งแต่ ช่วงหัวค่ำฮะ
อืม
จนบางทีจนถึงสว่างเลยก็มี
โอ้
ผมจะทำงานตอนกลางคืนนะเพราะว่าตอนกลางวันนี้ผมก็มีภารกิจหลายอย่าง
อืม ตรงนู้นก็จะเห็นว่าเหมือน พี่วาดหน้าตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นเป็น self-portrait เป็นภาพเหมือนตัวเอง
เจ๋งอะ แล้วอันนี้พี่ท็อปเคยแสดงงานนิทรรศการมาแล้วกี่งานคะตรงนี้ตั้งแต่ที่ทำมา
เอาหลักๆถ้าเป็นงานแสดงเดี่ยวครับครั้งนี้ครั้งที่8นะครับของผม
โอ้
แล้วก็ถ้าเป็นงานกลุ่มงานย่อยก็ เยอะครับประมาณ20น่าจะ20-30 ครั้งมั้ง
โห
แต่ก็หลักๆงานเดี่ยวก็ครั้งนี้ครั้งที่8
อันนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วแบบว่ามีงานไหนที่พี่รู้สึกว่าประทับใจบ้างไหม หรือว่าทุกงานเลย
ก็ประทับใจทุกงานครับแต่ละช่วง ระยะเวลาที่เราจัดนิทรรศการอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า อินกับเรื่องนั้นเรื่องที่เรากำลังทำอยู่
อืม
แต่พอเวลาผ่านไปเงี้ยมันก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามาเราก็จะทำชุดใหม่ไปเรื่อยๆฮะ
อืม
เหมือนออกอัลบั้มฮะเหมือนนักร้องนี่ออกอัลบั้มไปเรื่อยๆฮะ
ก็ อืม นั่นก็เหมือนกับว่าเวลาช่วงนั้นมีเหตุการณ์อะไรฮิตๆก็จะแบบ วาดรูปแบบนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
คือ เราอิงเหตุการณ์จากตัวเราเอง
อืม
ว่าเราสนใจเรื่องอะไรอยู่ว่าเราประทับใจเรื่องอะไรอยู่นะฮะ บางทีผมเป็นคนชอบอ่านนิยายกำลังภายในอย่างเงี้ย คือผมก็จะอินกับเกี่ยวกับเรื่องนิยายกำลังภายในผมก็จะทำงานแบบชุดแบบจีนๆอะไรออกมาฮะ บางทีก็ อิงกับเรื่อง ชีวิตผู้คนอย่างเงี้ยผมก็จะเขียน portrait เขียนคนเขียนอะไรนะฮะ
แล้วอันนี้พี่เอาแนวคิดการสร้างผลงานตรงนี้มาจากไหนอะเพราะหนูเห็นว่ามันแบบ ถ้ามองเผินๆมันดูเหมือนเป็นรูปเลขาคณิตหมดเลยอะแต่ว่า มันเอามาสร้างเป็นคนเป็นรูปร่างอะไรอย่างนี้ได้
จริงๆได้รับอิทธิพลมาจากศิลปินต่างประเทศนะครับอย่างเช่นผลงานที่ เห็นชัดเจน ในลัทธิ Cubism ก็เป็นปิกัสโซ
อ่า
ครับผลงานของเขาก็จะมีมิติที่ซับซ้อนมีการตัดทอนอะไรฮะ ผมมองดูแล้ว มันน่าสนใจอ่ะ มันเป็นยุคก่อนก็จริงแต่ในช่วงที่เขาทำอ่ะ
อืม
มันเหมือนแบบว่า เขาคิดอะไรอยู่ประมาณเนี้ย
อ๋อ
คือผมเคยไปอ่านเจอบทความหนึ่งนะที่บอกว่าลัทธิ Cubism เขาอิงมาจากการมองดูของมนุษย์ต่างดาว ที่เขามอง มาเห็นคนในโลกของเราเนี่ยเขาอาจจะมองคนเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย นั่นแหละยุคนั้นเขาคิดประมาณนั้นเลยเขาคิดมาไกลขนาดนั้นเลย
โอ้
คือความคิดเขาต้องก็ modern มาก
ก็เลยกลายเป็นรูปเหลี่ยมๆมาเลย
ใช่ ก็การที่มันเป็นเหลี่ยมก็ผมก็นี่แหละเหมือนยกตัวอย่างว่า มันเหมือนกระจกสะท้อนเรา
อืม
แล้วก็ เหมือนกระจกที่มันแตกเหมือนเป็นเศษกระจกที่มันแตกอ่ะ มันมีเหลี่ยม
อืม
มันมีเงามันมีแสงสะท้อนตกกระทบ มันเหมือนเศษใจของเราอ่ะที่มันแตกสลายอ่ะ
อ๋อ
คำพูดอาจจะลึกหน่อย
มันก็ อาจจะไปอิงกับที่พี่บอกด้วยว่าเคยเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ เพราะบางทีเรา เอา ปมด้อยของเราอะที่แบบว่าเราเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอะ เอามันมาเป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงานด้วย
อืม
เราใช้ความ โดดเดี่ยวความเหงาความ ทุกข์ความ วิตกกังวลความหวาดระแวงความโกรธ นั่นแหละเอามาใส่ในผลงานมาทำเป็นให้เกิดอารมณ์ในผลงาน
หนูเห็นว่า ศิลปินหลายคนเขาชอบพูดว่าเหมือนศิลปะมันเป็นวิธีการหนึ่งที่แบบชูจิตใจเราขึ้นมาได้อะแบบว่า เหมือนทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขอะไรอย่างนี้แบบฮีลใจเราอันนี้เกี่ยวด้วย
มันแล้วแต่บุคคลนะฮะแล้วแต่ผลงานแล้วแต่แนวงานของแต่ละคน แต่จริงๆตัวผลงานอาจจะเศร้าแต่ว่า มันก็สามารถทำให้คนที่ชมมีความสุขได้
อ๋อใช่
คือเราไม่จำเป็นต้องไปเศร้ากับงานนะฮะ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนดูด้วยแหละหนูว่า
ครับ
เพราะว่าบางทีคนวาดอาจจะแบบวาดอีกอย่างหนึ่งแต่หนูมองอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็มี
ครับผม
แต่หนูจะแบบเจอบ่อยเลย
เขาบอกว่าผู้ใดที่กำลังโศกเศร้าแต่สามารถร้องเพลงให้ผู้อื่นมีความสุขได้ผู้นั้นนับว่ายิ่งใหญ่นะ
อืม
เหมือนเรากำลังมีอารมณ์ที่มันเศร้าอยู่ แต่เราสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขได้โดยที่แบบตัวเรายังเศร้าอยู่
ค่ะ
นั่นแหละเขาคิดว่าการกระทำอย่างนั้นมันยิ่งใหญ่นะ
จริง บางทีแบบว่าไปฟัง นักร้องร้องเพลงอะไรอย่างนี้หูเพลงเนื้อเพลงเศร้ามากเลยในขณะที่คนฟังนี่แบบเฮ้ยดีใจว่ะได้มาฟังนักร้องในดวงใจร้องเพลง
ใช่ ใช่ จริงๆจริงๆมันก็เป็นอารมณ์แหละว่ามัน ก็เป็นอารมณ์ของเรา มันอยู่ในใจเราอะเราสร้างมันขึ้นมาเอง
อืมแต่อันนี้อยากให้พี่ท็อปพูดถึงจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปินของพี่ท็อปหน่อยว่าเป็นมาไง
แรกๆเราก็ เขียนรูปนั่นแหละเขียนรูปอยู่บ้านเขียนไปเรื่อยๆทีเนี้ยมันเยอะพอมันเยอะอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องเอาผลงานออกไปให้คนอื่นได้เห็นได้ชมบ้าง
อืม
คือ ตอนแรกๆเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่า เราไม่มีเพื่อนในวงการนี้เลยแล้วเราเหมือนแบบว่า เหมือนมาจากศูนย์เลยอะ
อืม
แล้วเราจะไปจัดนิทรรศการตรงไหน แล้วใครจะมาบ้างแล้ว ใครจะสนใจงานเราไหมอะไรเงี้ย ก็เป็น เรื่องใหญ่พอสมควรก็ คิดหนักอยู่พอสมควรแต่ก็ตัดสินใจจัดนิทรรศการแสดงงาน ผมจัดนิทรรศการตอนแรกนะ คนไปดูน่าจะประมาณ หลักสิบคน
โอ
แล้วก็
้
เคยจะทำแบบ exhibition เป็นแบบว่าชวนศิลปินมาร่วมแสดงด้วย
อ่า
แล้ว เราก็คิดว่ามันจะง่ายๆแบบว่า เดินเข้าไปชวนเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่มาแสดงงานกับผมไหมอย่างเงี้ย ก็โดนปฏิเสธ เขาก็จะมองว่า มึงเป็นใครอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเขาไม่รู้จักอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกเราก็เป็นคนง่ายๆอย่างนั้นอะแต่ว่าคิดอะไรหรืออยากพูดอะไรก็พูดไปตรงๆเลยแบบ ง่ายๆเลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็มี พี่ๆศิลปินส่วนหนึ่งเหมือนกันก็ให้ความช่วยเหลือให้ความ สนใจอะไรเงี้ย ก็ ทุกวันนี้ก็ยัง คบกันอยู่ก็ยัง ช่วยแบบว่ามีนิทรรศการที่ไหนก็มาช่วยเปิดนิทรรศการมาช่วยชม ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนอย่างเงี้ยครับ ก็ดีอยู่เหมือนกัน
ก็แบบว่ายังมีพวกที่คอย support อยู่ อะไรอย่างนี้หนูอยากให้พี่ท็อปฝากถึงคนที่ สนใจงานในแวดวงทางด้านศิลปะหน่อย
อยากให้มาชมผลงานนะครับเพราะว่า ศิลปินทุกคนก็ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานเพื่อ อยากถ่ายทอดความรู้สึก ถ่ายทอดสิ่งที่อยากจะบอกสิ่งที่อยู่ในใจ
อืม
ขอแค่ มีคนมารับชมรับฟังสิ่งที่เขาต้องการบ้างอะไรเงี้ย ก็ นับว่าดีแล้วนับว่าแบบว่า คุณยังมองเห็นหัวใจของศิลปินที่กำลังยังเต้นอยู่นะ
ให้พี่ท็อปฝากช่องทางการติดตามหน่อย
Facebook ก็ชื่อพะหัสย์ ทองติงเลยเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราให้พี่ท็อปพาเดินดูรูปในงานนิทรรศการก่อนที่จะไปช่วงอาร์ตโชว์กันเลยฮะ
ได้เลยครับยินดีครับผม
ไปกั น อันนี้
อันนี้ก็เป็นรูป self-portrait นะครับเป็นรูปของ น่าจะ คุ้นๆไหมดูคุ้นๆไหมรูปนี้
ลูกพี่หรือเปล่า
<laughs> เป็นรูปศิลปินนะเป็นรูป artist เอง คือเรามองเห็นว่าปิกัสโซเขียนรูปแบบว่า self-portrait ตัวเองเนี้ยเราก็อยากมีบ้างเนี้ยเห็นแล้วชอบ
อืม
อยากเขียนเก็บไว้ครับก็ไม่มีอะไรมากก็ นะครับจับพู่กันแล้วก็ จานสีก็เป็นอุปกรณ์ในการทำงานของเรา แล้วสังเกตมือผมจับพู่กันข้างซ้ายนะเพราะว่าผมเป็นคนถนัดด้านซ้าย
ซ้ายอ๋อ
ผมวาดรูปข้างซ้ายงานชุดนี้ผมไม่ได้ใส่สีแบบฉูดฉาดที่มันโดดเด่นเกินไปฮะผมพยายามแบบทำให้สีมันดูแบบ dark ๆหน่อยสีแบบทึมๆหน่อย
มัน รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่หอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพมหานครค่ะและวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินภาพวาดแนว Cubism
ก็สำหรับตัวผมนะมันเหมือนแบบ จิตใจเรามันเหมือนแบบว่า มันเป็นเหมือนกระจกอะเหมือนเวลาที่เราส่องกระจก มันมีความเป็นรูปทรงมีเหลี่ยมมีอะไรแล้วพอมันแตกออกอย่างเงี้ยมันเหมือนจิตใจเราที่แตกสลายอะ แตกสลายแล้วมันมีความเศร้าอยู่ในนั้น ขอมอบภาพนี้ให้ท่านกวบนะครับ ผู้เป็นแบบ
ว้า ว
ในสไตล์ Cubism นะ
Cubism
ของ Express
สุดยอด สวยมาก